ยาแก้โรคชราที่เป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานในหนังสือเวชศึกษานะคะ จะมีรายละเอียดของตัวยาแต่ละอย่างสรรพคุณแต่ละอย่างเล่าเป็นนิทานเหมือนกันค่ะ สนุกเหมือนกันเลย เดี๋ยวหมอจะเล่าทีละเรื่องนะคะ มันจะมีหลายเรื่องมาก ก็จะเริ่มด้วยเรื่องนี้นะคะ ก็จะบอกว่ายาหกสิ่งนี้แต่อย่างเดียวมีคุณควรพรรณนา บำบัดโรคภัยมากมายนักหนา มีผู้เล่าว่าสรรเสริญต่างกัน ก็คือแต่ละตัวยาที่ทั้งหมด6ตัวยานั้นนะคะ จะแยกออกมาแต่ละตัวยาหรือ2ตัวยาแล้วแต่ว่าใครที่เอาไปใช้แล้วก็ได้ประโยชน์ด้านไหนนะคะ ย่อมล้วนอุดมเอกมีคุณมหันต์เป็นยาอัศจรรย์แก้กันโรคภัย กำจัดปัดทุกข์เวทนาเป็นไปในกายในใจขับไล่เสื่อมคลาย ต่อใครสิ้นบุญจึงต้องเสื่อมสูญสิ้นชีพอันตราย ถ้ายังบุญมากก็หากสบายทุกในจิตกายเบาถอยน้อยลง มีผู้บริโภคสิ่งเดียวจำนงได้เห็นอานิสงส์อำนาจคุณยา ทีนี้จักได้เรียงตัวพรรณนาผู้ใดกินยาเห็นคุณประการใด